สวัสดีทุกท่านอีกช่วงหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ชมเราสาวไหมไปแล้วนะครับท่านก็ตอนนี้ขณะนี้เวลา 19:55 น.นะครับทุกท่านนะครับผมอันนี้เป็นลูกๆไอ้ไหมนะครับผมทุกท่านนอน3ลุก3วันวันนี้นะครับท่านจะเต็มช่วงเที่ยงคืนนะครับผมเขาลุกตอนดึกนะครับทุกท่านนะครับผมก็ให้อาหารไปแล้วนะครับทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาใบมอนไว้เขากินเนาะประทังชีวิตไปก่อนนะครับผมแก้หิวไปก่อนให้กินใบมอนอ่อนนะครับท่าน นะครับผมก็เดี๋ยวเขาจะบวมให้เราอีกแต่ที่จริงเรามีอาหารเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่แก่พอนะครับผมเราก็จะให้เขากินพออิ่มเพราะเราให้กินเช้ากลางวัน เย็นอันนี้เป็นรอบก่อนนอนครับทุกท่านเราได้เขาได้กิน3มื้อที่จริงเราว่าจะไม่ให้แต่ว่าให้เขาตามเวลาดีกว่าครับทุกท่านแล้วก็ ไหมพันนางน้อยนะทุกท่านนะครับผมตัวเขาจะไม่ใหญ่นะครับทุกท่านไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าก็น่ารักนะครับ นี่ครับ แต่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับทุกท่านนะครับผมก็อีกประมาณ2วันนะทุกท่านโดยปกติของคำเลี้ยงนอนใหญ่ลุกไม่เกิน5วันต้องสุกแล้วนะครับผม ท่านเห็นไหมครับงามไหมครับทุกท่านนะครับผม ไม่ต้องใส่ยานะทุกท่านนะครับผมก็มันเปลี่ยนถ่ายกระด้งนะครับทุกท่านบ่อยๆเราเปลี่ยนมาเนี่ย3รอบแล้วนะครับทุกท่านพรุ่งนี้จะเปลี่ยนอีกนะครับผมก็จะเป็นรอบที่4แล้วเขาก็จะสุกนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ไม่ต้องใส่ยาด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องใส่ปูนขาวไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับทุกท่านดูแลแล้วก็หมั่นเปลี่ยนถ่ายกระด้งแล้วก็ไอ้ดูแลความสะอาดนะครับทุกท่านเขียงมอนก็พอเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดขัดล้างนะครับผมแล้วก็เช็ดพื้นนะครับทุกท่านแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่นะครับทุกท่านถ้าจะว่าเป็นเพราะฝนมันก็ไม่ใช่นะครับนี่ครับทุกท่าน นะครับผม สุกแน่นอนแล้วก็ไม่เตอร์แน่นอนนะครับผมหงคำรับประกันได้นะครับทุกท่านนะครับผม ไหมพันนางน้อยของคำไม่เยอะครับทุกท่านเพราะว่าเราจ่อมไว้นะครับผมมีประมาณ7กระด้งนะครับทุกท่านกระด้งนี้ด้านบนสุดนี้จะค่อนข้างหนานะท่านเยอะที่จริงเนี่ยเราจะต้องถ้าเราอยากให้เขาตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็กินดีๆก็แบ่งออกเป็น2ก็ได้ครับทุกท่านเอาไว้กระด้งละสัก300ตัวก็ได้นี่ตัวกระด้งนี้จะประมาณ500-600ตัวอยู่เขาจะกองกองกันอยู่ตรงกลางด้านในนู้นนะครับทุกท่านด้านนี้ยิ่งเยอะด้านในเยอะ ยิ่งเยอะครับทุกท่านเพราะว่า บางทีเราหุบใบหม่อนให้กินเราเอาไว้ตรงกลางนะครับทุกท่านหอบใบหม่อนให้กินตรงกลางมันจะเยอะก็จะไต่ไปกินตรงนู้นนะครับ ครับทุกท่าน น่ารักครับเขาก็เล่นกับเขา นิ่ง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  แล้วก็บางทีก็พูดคุยนะครับผมกับเขาแล้วก็จับมานะครับผมแล้วก็ประจุบ <laughs> เขาจะชอบนะครับทุกท่านเนี่ยเห็นไหมพอได้ยินเสียงเรานะครับผมก็จะดึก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 นะครับผม ลูกๆของคำน่ารักนะครับทุกท่านนี่ครับ นี่ครับผมแสดงการมีสุขภาพดีของตัวไหมนะครับทุกท่าน ไหมมีสุขภาพที่ดีนะครับทุกท่าน นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ครับทุกท่านมันจะมีคล้ายๆกับตัวแม่เป้งนะทุกท่านที่ไม่มีปีกนะครับผมเยอะเนาะปีนี้ไม่รู้ทางบ้านใครมีไหมเอ่ย ทุกท่านเนี่ยครับผม ให้กินประทังชีวิตไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียขี้มอนนะครับทุกท่านเสียขี้มอนแล้วก็ให้อาหารยามเช้านะครับผมเดี๋ยวช่วงเช้าของคำจะไปจังหันเช้าแล้วก็เสร็จแล้วเราจะไปเก็บใบหมอนเก็บใบหมอนเสร็จเราจะแวบนะครับผมไปเอาผ้านะครับผมบ้านยายนะครับผมให้พี่นะครับผม พี่ที่สั่งนะครับทุกท่าน นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีนะครับผมในส่วนของตัวที่ไม่ค่อยแข็งแรงบ้างนะครับท่านแต่ว่าอาจจะตายบ้างแต่ว่าคือจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ95%ขึ้นไปเนี่ยคือเขาแข็งแรงหมดนะครับทุกท่านนะครับผมก็พึงพอใจนะครับท่านสำหรับการเลี้ยงไหมนะครับผมของ ไหมรุ่นนี้นะครับท่านคือหลายๆท่านถามว่าหกคำเลี้ยงพันธุ์อะไรนะครับผมจะบอกว่าพันธุ์สมปินะครับทุกท่าน คือเราเลี้ยงนี่ผสมผสานทุกท่านนะครับผมมีหลายพันธุ์นะครับทุกท่านทับทิมก็เลี้ยงนางน้อยก็เลี้ยงนะครับท่านนางเหลืองก็เลี้ยงนะครับผม ตุ้ยสิวก็เลี้ยงนะครับผมทุกท่านนะครับผมไอพันธุ์เนี่ยอีกเนาะเดี๋ยวนะครับ พันธุ์ไอ ผสมพันธุ์คนครัวก็เลี้ยงนะครับทุกท่านแล้วก็พันธุ์ไอ เหลืองสระบุรีนะครับทุกท่านนี่ครับ เหลืองไพโรจน์เหลืองสระบุรีก็เลี้ยงนะครับผมตอนนี้รอบนี้นะครับผมรอบนี้มีเหลืองไพโรจน์2แผ่นนะครับทุกท่านแล้วก็มีนางน้อยนะครับผมที่อยู่กับเราเนาะแล้วก็มี ไอพันธุ์นาไอ เทพนารีเริงระบำนะครับทุกท่านที่เป็นพันธุ์ที่เรานำมาจากยายเป็นนางเหลืองนะครับทุกท่านเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับผมอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ สำหรับที่หี่ไว้ตรงนี้นะครับ3กระด้งนี่คือเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมแม่พันธุ์ก็ตรงนี้นะครับผมทุกท่านเอาครอบไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่สั่งไว้นะครับผมปากนี้เป็นปากใหญ่เลี้ยงได้ประมาณ 40-50 กระด้งนะครับทุกท่านแม่พันธุ์มีจำนวนทั้งสิ้น150 ตัวนะครับผม นะครับแล้วก็ไอ้ นี่ก็จะเป็นปากเล็ก จิ้งจกชอบมาขโมยกินนะครับทุกท่านกินตัวแม่พันธุ์นี่ครับ ตัวนี้แม่พันธุ์เนี่ยมีไม่เยอะตัวนี้จะแบ่งเป็นปากเล็กๆเขามาทลายนะครับผมไข่ดกนะครับทุกท่านไหมของหูคำจะไข่ดกมากนะครับผม นะครับจะไม่หวงไข่นะทุกท่านแม่บี้10ตัวก็สามารถเลี้ยงได้ประมาณ 5-7 กระด้งแล้วเวลาที่เขาใหญ่เวลาที่เป็นวัยนอนใหญ่ขยายออกนะครับทุกท่านเยอะนะครับผม เนี่ยมันตัวนี้150ตัวท่านคิดดูมันจะเลี้ยงได้ขนาดไหนนะครับผมก็ประมาณ 50-60 ด้งนะครับผมถ้าเราขยายออกจริงๆนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นรังไหมนะครับท่านบางส่วนนะครับผมที่เราจกออกจากจ่อยังเหลือยังไม่จกอีกนะครับทุกท่านนะครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ10กว่ากระด้งนะครับท่านทุกท่านจะเห็นว่ามันเป็นกระด้งบางเต็มบ้างไม่เต็มบ้างไม่ต้องสงสัยครับทุกท่านเพราะว่าบางทีจ่อเราเนาะมันเป็นจ่อแบบโบราณนะครับผมมันจะมีอันเล็กอันใหญ่แต่ถ้าเกลี่ยเสมอกันแล้วเนี่ยนะครับผมรอบนี้ได้รังไหมเต็มๆพูนๆเลย38กระด้งถึง40กระด้งเพราะว่า มันมีลูกๆที่เป็นขี้ฝากนะครับทุกท่านเราถอนกระด้งออกเห็นไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขัดล้างกระด้งนะครับผมถอนกระด้งออกเรียบร้อยนะครับผม แล้วได้ทั้งหมดอีก10 จอนะครับทุกท่านที่เรายังไม่ได้จบก็อีก10 จอเนี่ยมันผสมกันอย่างน้อยอย่างกิเลสก็จะได้อีกประมาณ8นะครับผม7-8 กระด้งใช่ไหมครับรวมของเดิมรุ่นเดิมอีกที่เป็นในส่วนของไอ้ ไข่ฝากนะครับผมที่เรานำเสนอท่านได้ชมอีกก็10 กว่าก็ ประมาณ 18-19 นะครับผมก็ไปปลายๆนะครับผม ก็น่าจะได้ไหมน้อยรอบนี้เกือบ3 กิโลนะครับเฉพาะไหมน้อยนะครับทุกท่านส่วนไหมหลืบเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะเหมือนที่ท่านได้ดูนะครับแต่ละรอบการสาวนะครับผมไหมหลืบเนี่ย5 กระด้งยังไม่ได้ปล่อยหนึ่งเลยนะครับทุกท่านไหมหลืบไม่เยอะแต่ไหมน้อยได้เยอะอยู่คือรังเขาเนี่ยน้อยแน่นแต่มันแก่นนะครับทุกท่านนะครับผมเนี่ยครับทุกท่าน ให้ท่านได้ดู ไหมงามมากนะครับผม อันที่บางๆรังไหนบางเนี่ยไม่ต้องไปสงสัยทุกท่านมันเป็นรังที่เขาถักขอบกระด้งที่เรานำเสนอทุกท่านได้รับชมถักขอบกระด้งเยอะมากนะครับผมรอบนี้เฉพาะตัวที่ถักขอบกระด้งเนี่ยถ้าเรารวมกันจริงๆน่าจะได้รังไหมเนี่ย น่าจะประมาณเกือบ5 กระด้งครับทุกท่านที่มันเป็นรังไหมที่เราเสียไปนะครับผมเพราะว่ามันเยอะไอ้ลูกๆเยอะจริงๆแล้วเราดูแลไม่ทันเอาออกไม่ทันนะครับผมส่วนไหมแรงก็เหมือนทุกท่านเห็น ไหมแรงกับไหมหลืบนี่มีปริมาณพอๆกันนะครับทุกท่าน <laughs> นะครับผมแต่ว่าไหมที่เยอะที่สุดคือไหมน้อยนะครับทุกท่านนี่ครับรังเขาไหมพันธุ์พื้นบ้านแท้ๆนะครับทุกท่านรังเท่าไปนิ้วก้อยอะครับทุกท่านเท่ากันเลยเนี่ยนิ้วก้อยของ Hookkham ท่านลองดูดีๆนี่ครับเทียบให้ดูเลย เท่ากันเลยกับนิ้วก้อยเห็นไหมครับ รังไหมแล้วไม่ใหญ่นะครับผม แล้วก็ตัวที่ตายในกระด้งท่านเห็นเนาะมันจะมีแบบมีเน่ามีน้ำเน่าติดอะไรแบบเนี้ยคือก็จะเป็นตัวที่เขาชักขอบกระด้งนะครับทุกท่านก็คือพอเราฉีกเอาง่ายๆซะแล้วฉีกเขาออกจากรังเพื่อที่จะเคลียร์กระด้งออกเคลียร์ให้ออกจากตัวอื่นๆในกระด้งเนี่ยเขาก็จะอ่อนแอนะครับทุกท่านไหมแต่บางทีเราก็จำเป็นใช่ไหมครับทุกท่านเขาก็จะตายเพราะเขาชักใยไม่ได้แล้วบางตัวก็จะชักใยเห็นไหมครับที่เป็นแผ่นๆที่เรานำเสนอไปครั้งก่อนเขาก็จะชักใยแค่นั้นแล้วเขาก็จะไม่ชักอีกแล้วก็จะกลายเป็นดักแด้ดักแด้เฉพาะตัวที่ ไม่ทำรังใหม่เนี่ยก็คือได้ประมาณ3ถ้วยครับทุกท่าน3ถ้วยใหญ่3ถ้วยใหญ่ก็ตีซะว่าถ้วยละกิโลนะทุกท่านเกือบ3กิโลนะครับผมที่เขาไม่ได้ดักแด้3กิโลที่ไม่ได้ทำรังนะครับผมได้จริงๆทุกท่านดักแด้รอบนี้นะครับผมรวมๆกันตอนนี้เราสาวมาเนี่ย วันที่5 4-5 วันเนี่ย ประมาณ12กิโลครับทุกท่านก็คือทุกท่านคิดดูว่าถ้าเขาเป็นรังขนาดใหญ่แล้วก็สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยเขาจะได้ไหมเยอะแค่ไหนนะครับผมทุกท่านลองคิดดูปริมาณดูอันนี้คือเราพูดตามความเป็นจริงที่เราได้จริงๆนะครับทุกท่านไม่ได้โม้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้โอเวอร์เกินนะครับผมแบบไม่หมดไม่เสี่ยงครับทุกท่านได้มาเรื่อยๆแล้วก็รุ่นนี้เหมือนกันนะครับผม ลูกๆรุ่นนี้ก็อีก2วันก็สุกนะครับทุกท่านยิ่งบอกเขาอยู่ว่าตัวไม่ใหญ่ไม่เป็นไรลูกรีบสุกเลยนะครับผมเพราะว่าพายุได้ยินข่าวว่าพายุกำลังจะเข้ามาอีกนะฝนจะตกชุกมากแล้วก็ลูกๆก็จะ อาจจะมีเตอร์มีอะไรเพราะว่าเขาได้รับความชื้นแล้วก็โรคส่วนใหญ่ก็จะมาจากฝนด้วยมาจากความชื้นนะครับทุกท่านนะครับผม นี่ครับ ตัวน่ารักน่ารักทุกท่านนะครับผม งามงามนะครับผมตัวโอยซ้วยอยู่นะครับผมภาษาบ้านเฮาว่านะครับผม ก็7กระด้งนะบางกระด้งหนาบางกระด้งบางนะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์ออกพวกนี้แหละครับผมจะกระจายออกอาจจะได้เอาออกอีกสัก3เนาะให้เป็น10กระด้งแล้วกันนะครับผมจะได้ อยู่สบายๆนะครับทุกท่านเพราะกระด้งเราตากแดดล้างขัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับผม ครับสำหรับช่วงนี้ก็ลาท่านไปก่อนนะท่านสำหรับวันพรุ่งนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ